ชุดของลิลลี่ในงานแต่งพี่สาวเจนนี่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาหลายคน ต่างพากันออกมาพูดถึงอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ลิลลี่น้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้แปลงโฉมเป็นสาวสวย ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มในงานแต่งพี่สาวและหนุ่มยิวฉัตรมงคล แต่งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตบางคนต่างพากันออกมาพูดถึงสีชุด ที่สาวลิลลี่ใส่โดยหลายคนมองว่าสาวลิลลี่ใส่ชุดสีดำไปงานแต่งดูไม่เป็นมงคล ชุดดำในงานแต่งเนี่ยนะ เคืองชุด มันมีเสื้อผ้าหลายแบบมาก ที่จะแต่งให้สมไว้เข้ากับหน้า ทำไมใส่ชุดสีดำไปงานแต่งล่ะคะ งานแต่งเขาไม่ค่อยใส่ชุดดำกันนะคะ แต่ชาวเน็ตอีกฝ่ายกลับมองว่าชุดที่ลิลลี่ใส่ก็คือชุดสีกรมท่า ไม่ใช่สีดำ แต่ถึงจะเป็นสีดำ แต่ถ้าญาติหรือตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ถือก็ไม่ใช่เรื่องผิดอยู่ในความสบายใจของครอบครัว ล่าสุดคิงก่อนบ่ายได้ออกมาโพสต์ภาพลิลลี่พร้อมแชทที่คุยกันถึงเรื่องชุดว่าน้องใส่ชุดนี้ไปงานแต่งพี่สาว แต่มีนักข่าวบางสำนักเอาไปตีข่าวว่าน้องใส่ชุดสีดำไปงานแต่งพี่สาว จากประเด็นนี้ผมมานั่งคิดดูแล้วว่า อะไรคือประโยชน์ที่สังคมจะได้ถ้ายอดไลค์ทำให้องค์กรอยู่ได้ แล้วการที่เราไปทำร้ายคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้อะไรเลย มันยุติธรรมแล้วหรอ ถ้าเราอยากให้สังคมอยู่ในความเท่าเทียมกัน เราก็ไม่ควรสร้างข่าวที่ทำร้ายกันไหม ถ้าเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร จรรยาบรรณควรมี ว่าอะไรที่ควรจะทำ ที่ควรจะสื่อ สิ่งที่จะสื่อต้องสร้างประโยชน์มากกว่าทำร้ายเรา มาสร้างสังคมที่ดีกันเถิดครับ ปอดอบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบน้อง แต่การที่น้องถูกรังแกในฐานะที่ผมเองรู้จักน้อง และน้องก็ให้ความเคารพผมทุกครั้งที่เจอ เราควรให้ความเป็นธรรมกับน้องนะครับ งานนี้ทางด้านลิลลี่และเจนนี่ยังได้เข้ามาขอบคุณหนุ่มคิงอีกด้วย